โอ้ย ต้องเที่ยวเขื่อนป่าสัก วันสุดท้ายของปี 63 31 ธันวา 63มาเดินไปลูกไป มาเดินไปเร็ว
ไปเดินเองไป
ไปเดินไป ชอบใจชอบใจ
ไปเดินไปไปเดินออกข้างไปเดินไป
ลมพัดเซเลยโอ้ย มาแล้วโอ้ย โอ้ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ <laughs> นักรบต้องมีบาดแผล
โอ้ไหนไหนเจ็บตรงไหนแม่ดูสิ
เป่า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 มาพ่อเป่าพ่อเป่าเชี่ยวเชี่ยวเชี่ยวหายแล้วเก่งมาก ตรงนี้มันลื่นไง
เอาใส่หมวกเข้ามาหน่อยสิเนี่ย
ปิดหูปิดหูไว้ปิดหูไว้ไป ไป
หนาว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 
ไม่ต้องให้อาหารปลาปลาไม่ได้กินหรอก ลมขนาดนี้ มาเดินไปนู้น เดินตรง
รถดีไหมล่ะ
ดี
โอ้ น้ำ
นะ
เนี่ยไม่รู้ว่ามือมันโดนอะไร ดึงออกดิ ดึงไปทางนู้นแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บอ่ะ
ไหนแม่ดูที่ไหนแม่จ๋าดูสิ
ปล่อยมันเดี๋ยวไปตัดออกเอา
โอ้ อากาศดีจังเลยแม่จ๋าไม่เต็มปอดลูก
สภาพนี้ปลาไม่ได้กินหรอกลมพัดน้ำซัด น้ำซัดขึ้นมาข้างบนหมด เดี๋ยวไปดูพิพิธภัณฑ์ที่เขาขุดเจอโครงกระดูกคนโบราณด้วย
ไปไหน
อ๋อ ตรงนู้นนะเขาเอารถไปจอดได้ไงวะ ไหนพ่อเป่าให้ เพียง เพียง เฮ้ย ไป
เลี้ยงปลาไหมลูก
โอ้ยบัก
ว้าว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 
ลมแรงมากเลย
เอาใส่ให้ลูกหน่อย โอ้โหลูกหมดแล้วของว่าก้นในการใส่หมวกให้ลูกนะ
ไหนหันหน้ามาดิมาถ่ายรูปหน่อยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามดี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  หนึ่งสองสาม
ว้าว
หนึ่งสองสาม
ว้าว
หนึ่งสองสาม
ว้าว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 
หนึ่งสองสาม โอ้นะเขามีจักรยานให้ปั่นไปสันเขื่อน บ้าเหรอลมแรงๆอย่างนี้ปั่นก็ปวดขาตายห่า อันนี้หินอะไรเธอ เดี๋ยวไปอ่านดูก่อน
ไม่ต้องไปห้องน้ำออกมาเดินเดินนะ
ก็นี่ไงก็ไปนี่ไงเธอจะไปไหนต่อ ไปดูหนุมานเหรอ
เออห้องน้ำอยู่ไหนแล้วปวดเยี่ยวอ่ะ
น้ำมันนี่ก็มี
ว้าวว้าวอู้เราออกจังเลยว่ะก้อนเนี้ย จ้าของสู้สู้สู้ เยี่ยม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 ก่อนเยี่ยมก่อนเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมโอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
มันเดินมันนี่
ของฝากดิ
ดูเถอะมา นี่ของเล่นให้ลูกดีกว่า
โอ้ โอ้ แขนเราช่วยอุ้มหน่อยสิเป้ก็ไม่เอามาจากรถ
ดูนี่ดูนี่หันมา